เออคิดหลับตาก็เห็นแต่เขาเลยนะเพื่อนอาตมาขนาดฉันในบาตรยังเห็นหน้าเขาเลยนะ หลวงพ่อ นี่คุณนะผู้หญิงอยู่ในป่าเลยมันเห็นยังไงวะนี่อยู่นี่อยู่นี่ร้องห่มร้องไห้อะ
อ๋อ
เพราะเจอน้ำมันตาย ทำนั้นมันไม่ต้องผีหรอกเอาเป็นเป็นนั่นแหละแรงกว่า
อ๋อ
ไอ้ผีตายต้องไปลวกเนาะมันไม่ไม่ไม่แรงต้องมันตายแล้วนะ
อ๋อ
เอาที่เป็นเป็นอย่างนี้มันด่าได้นะ มันด่าได้
และและหลวงพ่อก็ให้พระองค์นั้นฉันฉันฉี่เหรอคะ
ไม่ อาตมาก็
เออ
ก็อาตมาก็ไม่รู้จะทำไงเพราะแกหลงมาก
อ๋อ
ก็เลยอาตมาก็เลยเอาน้ำก็วันนั้นให้โยมเอาน้ำเยี่ยวนะ ผสมใหม่แกให้แกกินไปเลยตรงน้ำหน้านะแกไม่รู้หรอก มันก็รสกลมๆนะฮะเออ เราก็ใส่รสชาติหน่อยอ่ะ กินไปถึงหายสิ เออเพราะนั้น ผู้หญิงนี่ร้ายนะ เป็นเขาเรียกว่ามันมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนั้นหมดเลยนะ ทั้งนั้นผู้หญิงมีอาวุธพิเศษอยู่แล้วจะเอาใครชอบ ก็ได้ เออนี่มันเป็นอย่างนี้นะจำไว้ดีนะ นี่แหละไม่ต้องกลัวหรอกวิ่งไปหาพระพระก็ใส่ต่อแหละถ้าหน้าตาอย่างนี้พระก็เพิ่ม
อืม
ให้ไปหาบ่อยๆเพราะเงินมันเยอะ นี่ไงไม่ใช่ธรรมดานะเราไม่ต้องหรอกเอาน้ำเยี่ยวเราผสมอาบเลยครับ อ่าอาบเลยแต่ว่าถ้าถ้าเกิดเราต้องการรักผู้ชายคนไหน เราก็เอาขี้ไข่เรานี่แหละ ผสมไปกินเลยติดออตตอนเลยแหละจะกระติดแล้วมา
และและถ้าไม่ยอมอาบเราสาดเข้าไปเลยได้ไหม
อ๋อเราก็ไม่ถูก
คือคือเหมือนกับว่าไม่มีโอกาสเราก็แกล้งทำเป็นเหมือนพรมน้ำมนต์อย่างนั้นนะ
ไม่เอาไปใส่ในใน
แบบแกล้งมันเป็นสะบัด
เรา
ในถังได้
โดนอย่างนั้นนะ
คือเขาเรียกปัญญามันมีอยู่นะ
อืม
ปัญญามีอยู่ก็เราก็คือบางคนบอกว่าทำไมแนะนำเขาอย่างนี้เอ้า ไม่แนะนำได้ไงแนะนำทั้งหมดเรื่องไปเพราะอาตมาก็ไม่มีปัญญาเสกคาอาคมใช่ไหม จะเสกไงอ่ะเสกแบบไหนอ่ะมันจะเป็นอาคมใช่ไหม แต่พวกนี้นะไม่ว่าพระองค์ไหนก็แล้วแต่ถ้าเรียนอาคมเจอน้ำน้ำเยี่ยมผู้หญิงก็ไปมา เห็นไหมที่ยิงที่เขมรน่ะ
ใช่ใช่
ตอนยิงกันน่ะยิงไงก็ไม่ตายทันทียิงไปมันวิ่งใส่เลยอ่ะเลยอาตมาเอาน้ำไอ้น้ำประจำเดือนผู้หญิงน่ะมามาเอาใส่กระสุนเลยยิงทะลุเลย เขมรนี่ก็มาออกข่าวเลยว่ามันมีพระอยู่เบื้องหลังการใส่ใส่กัน ยิงทะลุเลยตอนนี้
ลอง เอามา
ไม่เป็นบ้า
เรียบร้อยพอยิงไปสิบนัดอ่ะวิ่งใส่เฉยเลย
ไม่ติด
ว่าทำไมมันยิงไม่ไม่ไม่มันไม่มันไม่ตายสักทีอ่ะที่แท้เขมรมันมีไสยศาสตร์เหมือนกัน เลยเราก็เลยมีไสยศาสตร์เราก็เอาใครมีประจำเดือนมั่งไปหาเลยทางหมายอะไรอ่ะ เอามาเลยมาเลยไม่ต้องเกรงใจหลวงพ่อมาเลยใส่ถังเลย ผสมเลยโอ้เรียบร้อยเลยก็เป็นกลัวมากยิงทะลุเลยปุ๊ดเลยเรียบร้อย
เรียอะไรประจำเดือน
ปุ๊ดเลยเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องจมกระถาน่ะ เออโอ้นางประจำเดือนผู้หญิงแรงนะ แต่ผู้ชายไปกินนะโดนนะติดนอนตอนนี้แหละ เอาอ่านให้ฟัง
โยมลองดื่มน้ำเย็นแล้วแต่กำหนดจุดไม่ได้ค่ะ เพราะเวลาลงท้องความเย็นน้ำก็หายไปค่ะ หลวงพ่อเมตตาอธิบายวิธีดื่มน้ำอีกครั้งนะคะ
อ๋อกินน้อยเกินไปกินน้อยเกินไป คือถ้าเรากินมาเราต้องกินต้องมีระยะกิน ตอนที่ท้องท้องเรายังไม่มีอาหารไป ถ้ามีอาหารไปธาตุของของอาหารมันร้อนน้ำเย็นแค่ครึ่งแก้วมันจับไม่ได้ เข้าใจไหม ตอนนั้นเราจะเพิ่งกินอะไรตอนเช้า ตอนเช้าเช้าเนี่ยเราก็กินลงไปนะ อ่าเพราะยังไงตีสามตีสี่เราไปเยี่ยวอยู่แล้วก่อนจะเยี่ยวเราก็จับมันก่อนนะกินไปแก้วหนึ่งมันล้างกระเพาะในตัวแล้วก็จับสุดสุดท้ายของมัน คือการกินแล้วเราต้องระลึกตามไปด้วยนะ ตอนระลึกตามไปด้วยด้วยด้วยตามดูดูเขามันยืนอยู่ตรงไหนพยายามเจาะเหมือนเรามันปลายเข็มเลยนะเอาตรงนั้นอย่างเดียวเดี๋ยวก็ชนะ มันก็เกิดความชัดเจนเอามีอะไรต่อ
ถามว่าพอลองวิธีสูดลมลึกๆปรากฏว่าจิตรวมสงบดีกว่าดื่มน้ำถ้าแบบนี้ควรสูดลมหายใจดีไหมคะ
ถูกต้อง ก็ได้หมด เพราะมันเป็นอุบายทั้งหมดเลย สูดลมยาวๆไปจับสุดท้าย ตอกตะปูไว้เลยตอก คือเรื่องมากาสัง ตอกไว้เลยตรงนั้นพุทโธกำกับไว้อันนี้ได้เหมือนกัน ได้อาจารย์ก็เหมือนกันอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์ไม่มีน้ำเย็นที่ไหนอาจารย์ก็พุทโธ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 ไปสบายเลยนะ เนี่ยอันนี้มันเป็นอุบายนะ จากนั้นสูดลมครั้งแรกยาวหน่อย เอายาวมันก็จับไปตรงนั้นลมก็ปลอดภัยมันออกไม่ต้องตามมันนะ ไม่ต้องเสียดายหรอกเพราะยังไงมันไม่ออกจากเราหรอกเดี๋ยวเขาออกออกอยู่ประจำ เพียงแต่เราเอาตำแหน่งของมันเนี่ยตรงนี้นะอันนี้ถูกต้องไม่ผิดนะถ้าอยู่ข้างในไม่ผิด ไม่มีอะไร
ขอความแนะนำพระอาจารย์ช่วยชี้แนะวิธีแก้นิวรณ์ทั้งห้าข้อด้วยค่ะ
อ๋อนิวรณ์ทั้งห้าเหรอ ง่วงง่วงทั้งหมดเลยเนาะ หมายความว่านิวรณ์ทั้งห้าง่วงพร้อมกันเลยนะ คือหนึ่งบางครั้งร่างกายของเรามันอ่อนเพลีย เราต้องเข้าใจตอนอ่อนเพลียให้มันพักผ่อนก่อน มันในเวลาที่มันอ่อนไม่อ่อนเพลียเราก็เอามันบ้าง คือวิธีการตัดนิวรณ์ก็คือการกินน้ำเย็นก็ช่วยได้หนึ่งและการรู้สึกเหมือนที่บอกนี่ก็คือตัดนิวรณ์เหมือนกันเพราะว่าความง่วงมันจะหาย ถ้าเราเอาตรงนั้นชัดเจนมันจะหายนะมันจะช่วยได้เยอะ อ่า มีอะไรไหม
เพื่อนผู้หญิงโดนของวงเล็บคุณไสยควรจะทำยังไงดีครับเพื่อนบอกว่า
ตอนนั้น
อาบน้ำเย็นเจ้าของเลย เอาจริงนะพูด
เอาอะไรนะ
หรือว่าควรอาบปัสสาวะของใครครับเอา
ก็อาบเจ้าของอ่ะ
เอาของตัวเองนะครับ
รู้สบายมากเลย
ครับ
อย่างนี้ก็ควรอาบของตัวเองทุกวันกันไว้
อ่า เอาจริงนะ อาบน้ำเยี่ยวเนี่ย ดีนะ อาบไปเถอะนะ
เห็นเห็นที่บางบางศาสตร์ที่เขารักษาเขาให้กินน้ำฉี่ตัวเองเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
เขาบอกเป็นยาอะไร
เป็นยาพิเศษเลยนะ เหมือนพวกเราขายยานะขายอะไรสมุนไพรสมุนไพรอ่ะ ที่แท้ความจริงของเราเป็นเป็นยอดสมุนไพรอยู่แล้ว ในร่างกายของเรา
ทำไมถึงเป็นยาคะ
อ้าวก็เป็นยาของเราพริกก็ใส่ไปแล้วอะไรก็ใส่ไปใช่ไหม พริกใส่ไปไก่ย่างใส่ไปอีกมันไม่เป็นยาได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมเออแตงโมใส่อีกใช่ไหม สับปะรดใส่อีกมันออกมามันก็เป็นยาได้ไงนั่นเขาเรียกว่ายอดวิตามินดี
อ๋อ
นั่นเขาเรียกยาพิเศษเลยนะเพราะการกรองมาอย่างดีนะ ออกมาก็กินไปเลย นะไม่ไม่มีหรอก นะผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงก็อาบน้ำเยี่ยวไปของเจ้าของไปนะ ผู้หญิงที่โดนผู้ชายอ่ะทำไปเนี่ย มันก็มาจากที่เดียวกัน นะ มาจากที่เดียวกันเหมือนกัน
กลางวันจิตใจปกติแต่พอช่วงค่ำจิตใจจะตกตกใจบางครั้งตัวสั่นเกิดความกลัวตัวกลัวตัวเองจะเสียสติ เป็นเพราะกรรมอะไรต้องทำบุญด้วยอะไร
สงสัยดูหนังผีบ่อย เพราะว่าเคยให้เด็กดูเด็กมันตกใจเจ้าของดูไม่ตกใจ ก็เลยกรรมนั้นมันมาถึงตัวมีฮะเพราะเคยมีมาแล้วฮะตอนนี้ยังเป็นบ้าอยู่ฮะ ชื่อเนตรนะ เพราะเด็กมันมันกลัวกลัวผีมันเป็นพี่มันเป็นเด็กคนใช้มองมันก็ดูดูเด็กจนจุดสติจะเสียเลยนะสุดท้ายมันเป็นบ้าตลอดเลยฮะ นั่นนะหนังผีจะไปดูมัน ที่ตก
แล้วจะทำบุญยังไงแก้ยังไงครับ
เออมันก็เข้าทางพระนะเนาะมันก็ถวายสังฆทานนะเนาะ อ่าพระก็มีทางออกเหมือนกันนะนะ <laughs> ก็ถวายสังฆทานไปคืออย่างน้อยก็ช่วยได้แต่ถ้าตั้งสติมันจะมานะไม่ตกใจเนาะ ตอนนั้นไม่ตกใจผีพี่เข้าไปถึงนะ อ่าเป็นยังไงจะจะออกก่อนนะ หรือว่าปิดประตูใจตอนแล้วล่ะ อ่ายังไม่บวชพระสักองค์หนึ่งเลย อ่าเราจะพระบวชพระเลยที่ใครมีมีมีบวชพระกี่องค์อ่ะ องค์หนึ่งอ่ะใจจีวรบวชเลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะห้าพันบาท ถ้าไม่ถึงห้าพันบาทตั้งแต่ห้าร้อยก็บวชได้หมดเลย นะก็เรารวบรวมกันช่วยกันมีอะไรต่อ
ปฏิบัติและปฏิบัตินั่งแล้วเกิดสภาวะตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วจิตถอนออกมาเข้าสมาธิแล้วเป็นแบบเดิมไม่พ้นสภาวะนี้ต้องทำยังไง
ตัวเล็กตัวใหญ่ถ้ามาดูถ้ามาดูน้ำเย็นมันไม่ใหญ่แล้ว นั่นวิธีแก้ คือเราจับตัวนั้นอย่างเดียวมันจะใหญ่ไม่ต้องตามมันไปต้องใจดำมันที่มาพูดนะ อย่าไปใหญ่ต้องตัวผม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 โอ้ยจะไปตามมันมันไม่พองที่ไหนมานั่งลืมตาก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ อ่าตอนหลับตาก็พองอีกลืมตาก็ไม่พองเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่ดูแล้วบอกว่าเห็นเห็นจริง ไม่จริงตอนลืมตา นะ อ่าตอนนี้เราเอาน้ำเย็นช่วย จับได้เยอะ